สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม เอาตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคคุณพ่อคุณแม่อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับกสิพา เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ไปฟังไปเบิงนะครับ แนวทางตัวเลขของปู่หกหนึ่งแปดนะครับซุ่มเงียบเมืองหนองบัวเนาะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้นะครับอ่าว่าปู่นี่สิมีแนวทางจังไดมาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี เป็นตะคือบ่เป็นตะจัดน้ำบ่เป็นตะโดดซักบ่เออจังใดก็อยากให้ เอฟ ซี เนาะคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิง นะครับเอาจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อไว้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ อานมัสการครับปู่
อาเจริญพรบุญนำโชค
ครับ
<laughs> อ่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วเนาะ
ครับผม
งวดวังหันงวดวังหันนั่น จับคู่บ่เข้าแต่ว่าดับอยู่ แต่ว่าบัดดันทุเลอไปมาออกเก้าเก้าหนึ่งในเลขดับหันอีก
ครับ
หนึ่งหาบ่มาแท้ห้าเจ็ดบ่มาแปดสองแปดหกบ่มาแท้มั้ง <laughs> งวดนี้หนึ่งเอ่อวันที่สิบหกเมษาย
ครับผม
นเลขสองตัวมาตัว สามกับหนึ่ง
เลขสองตัวมาตัวคือสามกับหนึ่ง
แม่นได้คำนวณไว้ตั้งแต่วันที่สิบหกพุ่นหักหัวกมา
ครับผม
แล้วก็เลขสามตัวนี่งวดนี้มีจัดมาสามหาง สามหนึ่งสี่
เลขสามตัวคือสามหนึ่งสี่
อ่าแล้วก็หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
เลขสามเอ่อสองตัวมาตัวเด่นไปที่แบบวงกลมไปที่สาม
วงกลมไปที่สามครับ
อืมมันเป็นทั้งบนล่างเด้อ
ครับผม
วงกลมหมายความว่าเน้นเป็นเน้นเกินเน้น บัดนี้ เป็นสองตัวบนมันมีสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนี่
ครับ
อาจจะประมาทว่ากับบ่ฮู้ กะมีหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
อืมอันนี้คือสองตัวบนสามคู่
ครับ
ตัดออกมาจากเลขสามตัวนั่นนะ เราสองตัวล่าง เด่นเลขสาม เป็นสามลังมันก็มีสามเจ็ด
ครับ สามเจ็ด
สามแปด
สามแปด
สามห้า
สามห้าครับ
สามเก้าสี่ หาง
สามเก้าครับ
อ่าบาดนี้ สิหูท่านบ่หรือสิเป็นไดบ่จากมันเฮ็ดเลขตองเนี่ย คันแม่นตองก็ตองสามมาแล้ว
ครับ
กันนี่นี่ กันเลขตองนี่นี่
กันคือกันสามสามบ่ปู
ตองสาม แม่นเอามันหาหามาแล้วเว้นงวดเดียวมันมาเฮ็ดเก่าเก่าเนาะ
ครับ
ไม่สามสามบ่งวดนี้นะ คันสมมุติว่าว่า แล้ว เลขดับหรือว่าเลขไม่น่าลงทุนนี่ ก็มีตามนี้ได้บัดนี้
ครับผม
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สี่เก้า
สี่เก้า
สามหก
สามหก
ห้าสอง
ห้าสอง
สามสอง
สามสอง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
หกห้า
หกห้า
เก้าสี่
เก้าสี่
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ติดบ่ ติดตัวมักบ่ เอฟ ซี
ทั้งเบิดเป็นสิบเอ็ดหางบ่ปู
ทั้งหมดเป็นไปกับบนบวกล่างเลย
โอ้
เป็นเท่าใดไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดไปกลับสิบเอ็ดไปกลับทั้งบนบวกล่างเป็นเท่าใดเป็นสี่สิบกว่ามันจะนะ
ครับ
นั่นวะ <laughs> งวดว่างหันเอาอยู่เด้ เอาหนึ่งหาอยู่ไหม
ครับ
งวดว่างหันมันมันก็มี งวดว่างหันมันก็มีนี่เนาะ เอาหนึ่งหาอยู่งวดเมื่อกี้นี่มันมี ศูนย์หกห้าเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์สองสองแปดแปดหก สี่สี่เก้าเก้ากันยังว่ามันมันมาออกแถบแรกมันยังเก้าเก้าจังสี่
ครับ
นั่นน่ะเมื่อกี้นี่สิไล่มานี่ เอาเลขดังอยู่อ่ะ
ครับ
ดันออกเลขบ่ดังเก้าเก้าเนี่ย
ครับ
<laughs> แล้วเลขเลขตัวเก่าของปูนมันเป็นอย่างจะมักมาเสียบข้างหลังอยู่เลยได้ออกข้างหลัง โอ้ย มาตั้งแต่เก่าห้าหนึ่งเก้ามาตะพูนเก้าสองก็มาออกน้ำกล
ครับผม
สองหาก็มาออกน้ำกลศูนย์เจ็ดว่าหันมาออกงวดว่าหันอีกงวดก่อนมันบ่ออกมันดังแห้งมันบ่ออก
ครับผม
บัดนี้ศูนย์เจ็ดมาสอดโผกกวบออกมาหนึ่งนี่สาว่าหัน เรางวดงวดนี้นี่มันมีเลขตัวเก่าของปูอยู่เลขคำนวณมาแล้วว่ามันตรงกัน ตัวคู่สามแปด งวดวันที่สิบหกนี่นะ
ครับ
มันมีเลขตัวคู่สามแปด สามห้านี่ดิ
ครับ
ย่านมันออกตัวเก่าอยู่กับบ่จัก อาจจะเน้นผิดบ่เน้นล่างสามเน้นบนหนึ่ง
ครับ
จากไปวิจารณญาณลองเบิ่งเอฟซีทุกผู้ทุกคน เออมื้อนี้ก็เป็นการอัดคลิปแบบเร่งด่วน
ครับผม
ด่วนจากปลัดบอกว่าซั่น มื้ออื่นว่ามื้ออื่นเขาสิตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
<laughs> โอ้ครับผม
กันเด้ขออนุญาตค่าอินเทอร์เน็ตสามร้อยเจ็ดสิบสามบาทย่ามบ่มี
ครับ
ทุกนัดอ่าย่ามบ่มีก็ยุ่งวุ่นวายเห็นตัว
ครับ
กล้วยก็เสียเมียก็ออกลูกกับปลูกก็อยู่ในน้ำพ่อผู้เฒ่าเพิ่นว่าไว้นะครับ
โอ้ครับ
<laughs> ยิ่งยังที่ยุ่งยากปานนั้นเลยฝ่าวโทรมาอัดคลิปกับ บุญนำโชค
ครับปู่
บุญนำโชคเพิ่นประสานมาเพิ่นตกโทรมาก็เลยรับเพิ่นพอดีบ่แน่เด้งวดนี้ก็ให้ทุกผู้ทุกคนปัญหาติดเลขมักมันบ่ออกดอกปูปูคือหูว่ามันดับมันบ่ดับดอกกองสลากตัววลีนี่ปูก็ขอยืนยันคำเก่ามาปูก็เคยเว้า
ครับ
กองสลากมันบ่มีเลขดับดอกมันมีแต่เลขสั่งล็อกหรือว่าเลขเขาสามารถให้มันออกได้มันแม่นอยู่แต่ว่าห้าหนึ่งห้าเจ็ดหันมันก็บ่มาจบเสียเด้
ครับ
ดังอยู่ฟ้าเพิ่งบ่ได้นั่นก็ได้นะวันนี้ผลบ่ทันประกาศคันหาไปถือเลข เอฟ ซี ปูก็ขออภัยเพราะว่าผลบ่ทันประกาศมันเป็นไปได้
ครับผม
มันเป็นไปได้ทุกทุกช่องทางนั่นล่ะเอาเอาที่มักนะเราบอกยังไงมักแล้วแบบคือใจในตัวเลขคู่ใดก็พากันจัดไปตามนี้
ครับปู่
อันนี้สงกรานต์ปีนี้อย่าพากันลืมครับเมื่อบานเมื่อเฮือนเมื่อซองตรงหน้าผู้เฒ่าผู้โถ
ครับ
เจียดเวลาเจียดเวลาให้อีพ่อแม่เฮาผู้ย่าตายายเฮาเพิ่นเฝ้ารอหวังนี่
ครับผม
ปีนึงก็หังมีอยู่อยู่บ่บ่บ่กี่มื้อเพิ่นเฝ้ารอท่าผู้เฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยก็ดีว่าส่วนผู้อยู่นำอยู่แล้วก็ขอโอกาสขอพรจากเพิ่นนั่นล่ะพระอรหันต์ของแท้ของจริงนั่น
ครับ
อ่าเห็นเป็นคลิปเป็นเรื่องเล่าอันนี้ก็ขอก็ฝากไว้เฮาก็สิเฒ่าไปหน้าเด้
ครับปู่
อ่าคุณน้ำโชคก็ขอให้
ปู่ ปู่ปู่อย่าเพิ่งจบเด้อให้ผมถามก่อน
ว่า ว่า
อ่า ตั้งแต่ตองวดมานี่ฝันบ่ปู่
ตองวดมาบ่ท่านได้เป็นอีหยังเป็นตูเป็นตาดอกฝันเรื่อยๆเฉยๆไปมันบ่พอจะเป็นแต่อันนี้ปานใด
ครับ
ฝันฝันอยู่แต่มันบ่เป็นเรื่องเป็นราวมาหาลางเที่ยมันก็ไปจังซั่นล่ะ
โอ้ ครับผมครับ
คันหาฝันเป็นเรื่องเป็นราวอีหยังจังใดก็สิ มาบอกสู่ฟังดอกเด็ก
ครับ
บ่แน่อาจจะ อาจจะบ่มีโค้งสุดท้ายก็ได้จังซี่เป็นต้นอาจจะเป็นคลิปเดียวม้วนเดียวจบไปเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าเสี้ยนใหม่ๆคลื่นใหม่ๆก็มากหลายคลื่นหลายลูกอยู่
ครับ
ผู้อยู่กลางนะดิมันสิเหนื่อยแอเลยแอดมินนะเดี๋ยวมันบ่ล่ะเปลี่ยนเวลามาแต่ละมื้อนี่
<laughs> ครับ
อ่า เดี๋ยว เข้าใจอยู่เด้ เอาลองเบิ่งสามเอ่อสองตัวมาตัวสามกับหนึ่งเด่นไปที่สาม
ครับ
หนึ่งเด่นบนสามเด่นล่าง
ครับผม
อาจจะเด่นผิดไหมก็ว่ากันไป เอาลืมเน้นป่ะ
ครับ
เน้นเน้น เลขสามตัวนี่สามหางนี่เน้นไปที่หางหกหนึ่งเจ็ดป่ะ
หกหนึ่งเจ็ด
อืมหกหนึ่งเจ็ด ส่วนสองตัวบน เน้นไปที่หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับ
อ่าแล้วก็ สองตัวล่างสี่หางสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามห้า ในใจอยากได้สองเอาสามเก้ากับสามห้านะ
ครับ สามเก้ากับสามห้า
เนี่ย สามเก้ากับสามห้าฮะ ข้อมูลทุกอย่าง สูตรคำนวณก็ว่ามาตามนี้
ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ แอดมิน พร้อมครอบครัวแล้วก็ เอฟ ซี พร้อมครอบครัวจงมีความสุข ความสมหวังแล้วก็ให้มีโชคมีลาภในปีใหม่ไทยเฮาโดยทั่วหน้ากัน
ครับปู่ครับ
เจริญพร
ครับขอบคุณครับปู่สาธุครับ
สาธุ